จานนี้ทำเองทำเองขายเองอร่อยจานนี้ไปไหนไม่เห็นบางวันไม่เห็นมานะครับหยุดเหรออ๋อบางวันก็แต่จนมากก็ไม่ค่อยได้หยุดเลยครับบางวันก็หยุด <c oughs> ขายดีช่วงนี้ไปหวานข้าวครับอ๋อหวานข้าวเสร็จยังอ๋อเสร็จแล้วครับอ๋อเรียบร้อยเนาะครับถ้าไม่เจอก็แสดงว่าไปหวานข้าวอ๋อช่วงนี้ทำนาเนาะครับอ๋อหาลุงไปไหนเนาะอ๋อไปหวานข้าวเอง ต้องรีบวางเดี๋ยวน้ำพ่วงก่อนสวยขึ้นยังลงขึ้นยังยังครับยังได้ได้อาทิตยทเราก็หน่าจะขึ้นแล้วมั้งกลังเริ่มแล้วอ๋อมาอีกลูกหนึ่งก็สบายเลยอ่าจบแล้วเราวันนี้เห็นจะตกกันไม่ตกเพราะว่าพายุเข้าคถุงเลี้ยวโพว่ะเป็นขาเลี้ยวโพหรอเสื้อเสื้อลูกชายครับอ่าลูกชายชาวเลี้ยวับ Giật ngồi nó mình Trên Giờ có mì đà mà Nào có mì Chưa thì Nào, lò lại Ừ, tìm tay Này, này Khó lẹo, mong nha, đi lên tam đi mình khó lẹo ai, này bay đây ai, Lăng ban đi, na ban đi, đi na ban đi, ai, đi ban, đi, ai, đi luôn, ban đi